มีข้าวกินอยู่บ่
บ่
บ่มีแล้วเบิดแต่แต่
อืม
อืมนี่อ้ายเอามาให้เอามาให้สิบโลนี่เด้อเอาไว้กินเด้อเมื่อใดอันเขาเจ้ามีเขาเจ้าเขาเจ้าอันเสียหญ้าให้เสียหยังเขาเจ้าก็ไปไปรับจ้างแม่นบ่ไปซอยเขาเจ้าเนาะพอได้เงินเนาะ
อืมเดี๋ยวไม่เพอให้เดี๋ยวก็อยู่
เออถ้าเกิดว่าบ่มีไผเฮ็ดเวียกบ่มีไผจ้างก็อยู่ละละ
อืม
อืมพ่อเจ้าไปใส่ตรงไหน
ไปนับโปะนะ
มัน
ไปเฮ็ดเฮ็ดอ้อนะ
ไปห้วยซัมบ่
เออ
เออเออ
มันเหนียว
ต้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะอันน้องน้องมีแต่หัวเพราะว่าน้องเว้าภาษาลาวบ่ได้แม่นบ่
เออ
แล้วเว้าภาษาลาวบ่เก่งเนาะ
อ่าไปทูน่ะ
เอาห้องน้ำก็บ่มี
ฮะ
ห้องน้ำเจ้าก็บ่มีบ่
บ่มี
เอาน้องไนท์เวลาที่เจ้าอันปวดท้องเด้ไปไปทางไหนไปป้าบ่ฮะไปอยู่ป้าบ่เข้าป่าเนาะเออเวลาปวดท้องเจ็บท้องแล้วเข้าป่าเอาน้องไนท์อ้ายเอาให้เจ้าเด้อเรื่องไว้เด้ออืมให้แม่ฮู้เด้อพ่อแม่ฮู้เด้อเวลาบ่มีข้าวกินเวลาบ่มีแนวกินจังไปซื้อเด้ออ้ายบ่อยากให้แม่เจ้าเห็นเด้อเก็บไว้เด้อเอาเก็บไว้เอาขอบใจนี่ขอบใจแบบนี้คนก็อาจจะคิดว่าบ่เพิ่นให้เงินเนาะให้เงินก็เจ้าคือให้น้อยแท้แบบนี้นะบ่เพิ่นก็ให้ไปมื้อนั้นให้ให้น้องไปสี่แสนปลายบ่เพิ่นเลือกที่จะให้อันน้องไนท์เลือกให้เลือกที่จะให้เป็นผู้หญิงแล้วก็บ่เพิ่นจะบ่เลือกให้อันพ่อแม่เพราะว่าบ่เพิ่นฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะตามที่ทุกคนเห็นตามที่ทุกคนอ่าที่บ่เพิ่นอธิบายปั่นฟังที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องว่าสาเหตุเป็นหยังบ่เพิ่นคือให้เงินน้อยบางเทื่อบ่เพิ่นก็บ่ได้ถ่ายออกคลิปบางเทื่อบ่เพิ่นก็ตัดทิ่มทีแรกบ่เพิ่นก็ถ่ายบ่เพิ่นตัดออกเพราะว่าญาติบ่เพิ่นย้านน่ะหลายๆคนด่ามาบ่เพิ่นว่าหาว่าบ่เพิ่นเอาเงินให้กับเจ้าน้อยแท้ตัวนี้น่ะบ่เพิ่นก็สิช่วยบรรเทาไปก่อนเพราะว่าอ่าจุดสำคัญก็คือเรือนนะพี่น้องเนาะบ่เพิ่นก็สิเฮ็ดตามงบที่มีใจจริงบ่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่ให้มันใกล้แคมทางให้มันยกสูงขึ้นมาแล้วก็เทเสาปูนขึ้นมาจักหกต้นเจ็ดต้นเนาะพี่น้องเนาะเสาเสานี่น่าจะเอาเป็นเสาสำเร็จรูปถ้าเงินแต่ว่าเงินมันบ่พอถ้าเงินมันบ่พอบ่เพิ่นก็คงต้องได้ซื้อสังกะสีแล้วก็หาซื้ออ่าไม้เสาเนาะพี่น้องไม้เสาไม้จริงไม้แท้จากอ่าป่าจากดงนี่แหละเอาเป็นไม้ที่มันแก่นดีๆแน่ลอกเปลือกออกเอาเป็นไม้ที่มันนั่นแข็งแน่เนื้อแข็งเนาะพี่น้องเนาะบ่เพิ่นจะสิได้ปลูกหม้องเก่าล่ะพี่น้องได้ปลูกหม้องเก่าหม้องเดิมเพราะว่าดีแท้บ่เพิ่นก็บ่อยากปลูกหม้องเก่าเพราะว่ามันอ่าน้ำท่วมเวลาฝนตกมาเมื่อคืนนี่น้ำท่วมเลยบ่จำเป็นต้องรอสามมื้อสามคืนน้ำจึงท่วมคืนเดียวก็ท่วมได้เลยพี่น้องเพราะว่า อ่าท่อน้ำระบายท่อระบายน้ำมันน้อยมันหนึ่งก็คือมันน้อยสองก็คือมันอุดตันนะพี่น้องขี้ดินตันแล้วก็ขี้เหงื่อขี้เหงื่อมาตันแล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันระบายช้าก็เลยเฮ็ดให้น้ำอั้งแล้วก็น้ำล้นห้วยแล้วก็ไหลท่วมเรือนของเขาเจ้าแหละแต่ก็เฮ็ดได้มันบ่มีเด้จำเป็นนะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้เฮ็ดเท่าที่อ่าความพึงพอที่เราจะช่วยเหลือได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแล้วมันบ่ลำบากเราแล้วก็บ่ได้ลำบากบ่ลำบากไผเนาะพี่น้องเฮ็ดแล้วสบายใจเอ่อการช่วยเหลือของบ่าวเพิ่นบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดหยังก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพิ่นจะยึดติดหลายๆคนก็ยังบ่รู้ยังคิดว่าบ่าวเพิ่นนี่เป็นคนอ่านับถือผีที่จริงบ่แม่นเด้อบ่าวเพิ่นเป็นคนนับถือพุทธบ่าวเพิ่นเป็นคนศาสนาพุทธเป็นคนพุทธคือกันเป็นชาวพุทธคือกันพี่น้องบ่าวเพิ่นก็สิมักเบิ่งธรรมะของอ่าพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะพี่น้องเนาะมอบอ่าความอ่าการช่วยเหลือการแบ่งปันของบ่าวเพิ่นก็เปรียบเสมือนกับเอ่อบ่าวเพิ่นเดินทางพี่น้องการเดินทางข้ามน้ำของบ่าวเพิ่นนั่นแหละบ่าวเพิ่นก็สิมีแต่เรือลำเดียวบ่าวเพิ่นก็เดินทางข้ามแล้วบ่าวเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องแบกเรือไว้นำบ่าเนาะพี่น้องเนาะไว้ไปข้ามคนอื่นบ่าวเพิ่นบ่เฮ็ดบ่าวเพิ่นข้ามแล้วบ่าวเพิ่นก็ไปเลยอ่าในความคิดของบ่าวเพิ่นก็คือแบบนั้นเราบ่จำเป็นต้องแบกความหมายก็คือเราบ่จำเป็นต้องอ่าไปทุกข์หมายถึงเราช่วยเหลือไปแล้วเราก็สบายใจพี่น้องการช่วยเหลือมันเป็นสิ่งที่อ่าที่ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่อ่าบริสุทธิ์จากใจคนเรามันต้องช่วยจากใจพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวบ่าวเพิ่นอ่ามีข้าวสารไปให้แล้วก็เพิ่นก็มีเงินอยู่เดะแต่ว่าบ่าวเพิ่นสิเอาให้อันน้องไนท์ถ้าบ่เห็นน้องไนท์บ่าวเพิ่นก็สิฝากไว้กับชาวบ้านให้ชาวบ้านคนแถวนี้เอาให้เอาเนาะเพราะว่าบ่กล้าเอาให้พ่อแม่เขาเจ้าเอาไว้มื้อนั้นบ่าวเพิ่นก็มาหามื้อก่อนบ่าวเพิ่นก็บอกน้องเดะบ่าวเพิ่นบอกว่าเอาไว้ซื้อข้าวเด้อเอาไว้ใช้ในยามที่มันจำเป็นบ่าวเพิ่นให้แม่น้องแต่ห้าแสนเอ้ยห้าสิบเหลือบ่าวเพิ่นแล้วให้น้องในบ่บ่าวเพิ่นไปเจอน้องอยู่ตามในคลิปแหละบ่าวเพิ่นเอาให้คลิปก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าถ้าเบิ่งก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นบ่าวเพิ่นบอกเอาไว้ซื้อข้าวไว้ซื้อน้ำอันที่มันจำเป็นน้องบ่มีข้าวกินจั่งไปซื้อข้าวอย่าให้พ่อแม่รู้เด้อบ่าวเพิ่นเว้าแนวนี้แหละอ่าที่บ่าวเพิ่นช่วยนี่บ่าวเพิ่นช่วยอีตนเด็กน้อยเด้อพี่น้องเนาะบ่าวเพิ่นคิดเห็นเด็กน้อยเป็นห่วงเด็กน้อยเพิ่นหลายกว่าแต่ก็เราก็มองข้ามไปเรื่องพ่อแม่ก็จักสิเป็นจั่งใดก็อย่าเนาะสิ่งสำคัญก็คือคนน้อย ตามมาเลยน่าจะอยู่อยู่ดอกเพราะว่าเปิดประตูไว้อยู่มีคนอยู่บ่
โอ้งูหาย
น้องไนท์เจ้าเฮ็ดหยัง ใส่เสื้อให้มันเรียบร้อยก่อนไป น้องไนท์เพิ่นน่ะนอนเว้น เพิ่นนอนกลางเว้น น้องเอาเสื้อมาปกอันนี้ให้น้องอ่าแต่งตัวให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วจั่งเข้าไป อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องไนท์นะพี่เนาะหลายๆคนน่ะนี่มาอธิบายเรื่องอันเฮือนก่อนนี่ ถ้าเป็นไปได้แล้วแม่นบ่เพิ่นจะฝังเสาอยู่นี่ ฝังเสาอยู่เขตนี้แล้วก็ให้มันยับ ให้มันขึ้นไปประมาณอ่าบ่อนที่เขาเจ้ามุงหั้นนะ บ่อนที่เขาเจ้าวางอัน วางหยังก็ใบใบตองเคาะ
ไปขอ
ใบตองเคาะหั้นไว้แล้วเฮ็ดมาประมาณนี้ให้ยับขึ้นมาแบบบ่ต้องเฮ็ดบ่อนเก่าที่ถ้ามันเป็นไปได้เด้อพี่น้องนะ แล้วบ่เพิ่นก็สิลองพิจารณาแล้วก็ลอง
เพราะนั้นมันก็ควงคือกันแหละ
แม่น ลองสิลองคุยคุยกับอ่าชาวบ้าน ลองคุยกับคนที่เขาเจ้าสิเฮ็ดลองเบิ่งก่อน อันนั้นก็บ่รู้ว่าดินผู้ใดเนาะ
แม่นถ้าว่าเป็นดินของเขาเจ้าหมดนี่เราขึ้นไปเฮ็ดอยู่บ่หั้นน่ะ
เขาเจ้าว่าจะขุดลงมาอ้ายว่ามันขุดบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นดินถนน เดี๋ยวเขาสิไหม้หัวเดี๋ยวเขาสิจับหัวไปขุดดินถนนหนทาง น่าจะแบบยกเสาขึ้นแล้วเทพื้นคันแต่ว่าเงินบ่พอแล้วแล้วป่ะน้องไนท์ใส่เสื้อแล้วละ
มาละ
เอาเข้ามาฝาก
นั่น
เอาเอาอยู่กันทุกคน
อยากไปเดี๋ยวกูบ่ฮู้คนลาว
อืมบ่ฮู้ความลาวเอานี่เอาเอาไม้อันปิดเสื้อเจ้าไว้ดูอ้ายสิถามนี่
อืม
อืมมื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างบ่มื้อนี้
บ่ไปละ
บ่ได้ไปเนาะเออมีข้าวกินอยู่บ่บ่มีแล้วหมดแล้วแต่อืมนี่อ้ายเอามาให้เอามาให้สิบโลนี่
บ่มี อืม
เด้อเอาไว้กินเด้อเมื่อใดอันเขาเจ้ามีเขาเจ้าเขาเจ้าอันเสียหญ้าให้เสียหยังเขาเจ้าก็ไป ไปรับจ้างแม่นบ่ไปช่วยเขาเจ้าเนาะพอได้เงินเนาะ
อืมเดี๋ยวมีเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวกู
เออถ้าเกิดว่าบ่มีไผเฮ็ดเวียกบ่มีไผจ้างก็อยู่ละละ
อืม
อืมพ่อเจ้าไปไสน้องไน
ไปนับโปะนะไปเฮ็ดเฮ็ดอ้อนะ
ไปห้วยซ้ำอ้อ
เออ
เออ เออ ต้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะอันน้องน้องมีแต่หัว เพราะว่าน้องเว้าภาษาลาวบ่ได้แม่นบ่
เออ
เราเว้าภาษาลาวบ่เก่งเนาะ
เออ
เพราะว่าเราบ่ได้เข้าโรงเราเข้าโรงเรียนแต่ปหนึ่งปหนึ่งก็เรียนบ่จบซักออกโรงเรียน
เฮาแต่เฮาอยู่แต่ปสอง
อ๋ออี
เฮาเขาเฮาเนี่ยเขาเขาอยู่ปสองแต่เมียเฮาเมียก็เข้าใต้น่ะนะ
เออ
แต่ยังแต่พ่อไอ้ไก่หมูไล่เดี๋ยวกูละไป
ลูกสาวเจ้าอันมีทั้งหมดจักคน
นั่งไปเอาผัวสามคน
เอาผัวสามแล้วก็ผู้นี้
อืม
แล้วก็ผู้เฮียน
เออ
แสดงว่าสามสี่ลูกสาวห้าคน
อืม
ลูกชายสอง
หกหกคนตายผู้หนึ่งแล้ว
โอ้ตายผู้หนึ่งเออเหลือเหลือห้าเนาะลูกสาวห้า
เออ
ลูกชายสอง
เออ
คนหนึ่งเราเมียแล้ว แล้วแล้วคนผู้น้อยท่านไปเล่น
อืม เออ
เออแล้วบัดนี้ลูกสาวเจ้าอันหกคนหั่นเออห้าคนหั่นมีก็ได้เรียนหนังสืออยู่บ่
เนี่ย
เรียนฮอดห้องใดมีไผเรียนสูงกว่าหมู่มีไผเรียนห้องเอื้อยโคกเรียนฮอดห้องใด
อีอีเฮออยู่ปสอง
อยู่ปสอง
อืม
แล้วคนที่สองเนี่ยเรียนห้องใดฮอดห้องใด
อีอี
อีเฮ้อ
อีมัวอีมัวจะอยู่แต่
อีมัว ซื้อเฮ้อกับซื้อ
ปสาม
ซื้อเฮ้อกับซื้อมัว
เออ
ปห้า
ปห้าอยู่ปห้า
เออคนซื้อมัวนี่อยู่ปห้า
เออ
คนซื้อมัวนี่เอาผัวไทยบ้านใด
อยู่นาคำแหละ
อยู่นะอยู่ไสก็
อยู่แต่อยู่เลยแหละ
บ้านผาซาก
เออ
เออซื้อซื้อซื้อมัว
เออสมมติ
อามัวแล้วคนที่สามเด้เฮียนห้องใด
สามตัวนี้
บ่แม่นคนนี้คนที่สี่ <laughs> คนนี้คนที่สี่คนที่สามเฮียนห้องห้องใด
ผู้ผู้ที่หนึ่งเลยผู้ที่หนึ่งก็เอาพวกเด็กโอ้โหเขาสองคนเอาพวกนักันนี้เด็กผู้ที่สาม
อืม
เออผู้ใส่นี่ผู้ใส่อยู่ที่สอง
ผู้ชายเฮียนห้องใดผู้ชาย
ผู้ผู้ใส่อยู่ปสามปสี่
สับสนเนาะงงเนาะ เออ
ปสี่แล้วไปเขาอยู่นำมันไหมพวกผู้ไปให้เหิน
เออ
เดี๋ยวบ่ได้ไป
ผัวเจ้าบ่เพชรเฮือนให้เขาเขาระบ่มีเฮือนอยู่
เออ เออ
<coughs> เพราะว่าแนวนี้
แต่เขาเอาส่งเสื้อมาเอาเขาเอาเพื่อนขึ้นมาอยู่แต่น้ำมันเดี๋ยวไป
เพราะว่าแนวนี้พี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยอยู่บ้านนั่นปากเที่ยวเนี่ยก็จะสิไปเข้าโรงเรียนนามอน
อืม
ไปเข้าโรงเรียนนามอนก็คือมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกมเจ็ดไปเข้าอยู่นามอน
เอ๊ะ อืม
บัดนี้ล่ะคนที่ไปเข้าอยู่นามอนก็ต้องมีเฮือนต้องมีเฮือนปุ๊กเฮือนตูบแตกเฮือนที่น้องยีอยู่อะเนาะพี่น้องเนาะ
เอ๊ะ เออมุเพราะบ่มีแล้วก็บ่ได้ไปไปเขาเหมือน
ต้องปุ๊กตูบ แต่ว่าสิไปขออยู่นำเขาก็บ่ได้เนาะเขาบ่ให้อยู่เนาะ
เออ เออ
เออก็เลยอ่าบ่ได้เรียนหนังสือเรียนฮอดแต่ปสี่ปห้า
อืม
ลูกชายเราลูกสาวเราน้องคือน้องไนท์เรียนฮอดแต่ปหนึ่ง
อืม
ปสองก็บ่ได้ไปซับ
ผู้ที่
อายุจักปีแล้วนี่ผู้นี้นี่
ผู้ผู้ที่หนึ่งหกบ่ได้เว้าหกคนแต่ผู้ที่หนึ่งจะอยู่แต่อืมปสามสิ
เอออันน้องน้องคนนี้นี่อายุจักปีแล้วนี่
นี่นะบ่ได้หัวห้าปีสี่ห้าปีบ่ได้สี่สองสี่สามปีเสีย
สิบห้าปีสิบสองสิบสามปี
บ่สี่สอง
สิบสองปี
อืม
เออผมงงเนาะงงกับเราเอาเนี่ย
อืม
งงเด้
บ่ได้หัวสี่ห้าเนี่ย
บ่ทันฮอดสิบห้าเนาะ
บ่ได้หัวเนี่ย
สิบสองปี
สี่สองปีเนี่ย
ถามเราเสี่ยวผัวแล้วบ่นี่ถามมึงดูหั่น
อืม
บ่ทันเอาเนาะ อืม
ปีกายน้อยๆกว่านี้ปีนี้กินยังไง
ปีนี้ใหญ่แน่เนาะปีกายนี่ยังน้อยอยู่เนาะ
เออ เออปีนี้ปีปีนี้ตื่นสองปีตื่นไหน
เออ อย่าฟ้าวเอาเด้อ อย่าฟ้าวเอาผัวเด้อ อยู่เบิ่งน้องเลี้ยงน้องก่อนเด้อ
เออ
อืม
เอากูบ่ได้เอาบ่ให้เขาเอาเพื่อ
เอออย่าฟ้าวเอายังน้อยอยู่
คือสองปีสามปีเนาะอยากเอาผัวแล้วกูเอา
น้องไนเจ้าก็อยากเจ้าอยากได้เฮือนหลังใหม่อยู่บ่
ทำ มาให้แล้วหนึ่งสิบเจ็ดก็มาใส่ละเจ๋นุ่งยังฮะ อ่า
ฮะอยากได้เฮือนหลังใหม่อยู่บ่
<laughs>
อยากได้เว้าด้วยเพราะว่าอยากได้เว้าด้วยอยากได้เนาะ มีแต่หัวเนาะพี่น้องเนาะน้องยิ้มอารมณ์ดี น้องไนอัน ไฟฟ้าก็บ่มี
บ่มี
อ๋อ
เอาว่าเข้ามาจ้าเอาเขาว่าเฮ็ดให้ โอ้ยคนทุกข์เราเข้าเดือนนึงเราสามพันเนาะพวกบ่อยากเฮ็ด เขาบอกเขาบ่ฟัง อืม
เขาสิมาเฮ็ดให้คนทุกข์
อืม
เขาสิเอาเงินเดือนหนึ่งสามพัน
เออ
สามพันสามพันกีบ
เออแต่ผัวบ่อยากเฮ็ด เดี๋ยวกูบ่เฮ็ด
ผัวบ่อยากเฮ็ด
อืม
โอ้ย เจ้าอยากเฮ็ดเจ้าอีตนลูกเจ้านี่ผัวเจ้าเราอยากเว้าใดก็ย่า เฮ็ดโลดอีตนลูกอีตนเด็กน้อย
อืมแต่ปีเขาอยู่นี่นะแต่ว่าไก่เขาหานู่นอันนี้เขาอยู่มาเมาเนี่ยเขาหาอยู่เมาเนาะ
อืม
อันนี้เขาว่าอันนี้เมาอันนี้ละ
อืม
อืม
น้องนายถ้าได้เฮือนหลังใหม่นี่อยากยับขึ้นไปเทิงบ่หรือว่าเฮ็ดหม้องเก่านี่ ถามเอาดูอยากยับ
นี่เปีย
ยับขึ้นไปต้นบักมี่พุ่นบ่
เออเจนี่ว่า
หรือว่าสิเอาอยู่นี่
ว่าไปต่อหรอมันยกของน้องฮะ ยายนู้นนั่งเนาะ อันนี้เด็กมองมีน้ำยังเนาะ
มันมันมันใกล้ห้วยพุ่นเนาะ
เออ ใกล้นั้นนั่งไปมันก็หนี
มันใกล้ห้วยก็ตามที่อันบ่เพิ่นเว้าหั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดบ่เพิ่นก็สิซอยเท่าที่อันบ่เพิ่นซอยได้งบที่บ่เพิ่นมีนั่นแหละ
อืม
น้ำท่วมก็อย่ามันอดเอาเนาะ
อืม
แล้วก็มีแต่เอาดิน เอาดินมาถมให้มันสูงขึ้น
เออ
เนาะ
เออนี่อะไร
เอาดินมาถมให้มันสูงขึ้นประมาณนี้นี่
เออ
เนาะ
เออ
เอาดินถมขึ้น แล้วก็แอมฝาจับดี
อืม
อันอีต้นเด็กน้อย
ดีแต่เนาะ
จักหน่อยน้องๆอันพ่อแม่บ่อยู่แล้ว
เออ
สมัยก่อนนี่บ่มีมุ้งนี่ นอนเกลือยุงอยู่นี่แหละยุงกัด
เขาก็เอากลับแต่ว่า เขาไปช่วยเราให้เอาสลีเขาเอาไป ยังเจลูกเศร้าเลย สองคนเขาไปไว้เราเจเขาเข้าเลย ไม่ต้องเขาเดี๋ยวเอามา
มุ้งอะไร
เออมันก็เอาไว้ไว้
เอา เอาไปไว้ใส่
ไว้เดี๋ยวหลวงตานี่
ไว้น้ำพอเท่าพุทธ
อืม
เพื่อไปไว้พุทธ เป็นอย่างยังไปไว้พุทธ
ไว้ไว้แล้วบุญขึ้นบุเดียวลูกบุอยู่เราเข้ามาคิดละแปะโอ้
โอ
เออ้
ย่านลูกบ่อยู่แล้วเขาสิมาขี้ลักเอา
เออเขากูไปนอนคืนนึงนี่
โอ้ยเขาบ่เอาดอกเฮาก็ทุกข์พอแห้งแล้วเขาสิมาเอาแนวใด
โอ้ยผู้กินแต่ผู้เอาไปกินแต่ยามาเป็นโอ้
แต่
ผู้ใดอ่ะ
เออมื้อแรกนี่มีมุ้งนอนบ่นี่มื้อแรกนี่
เออ โอ้ยมืดมืดแล้วเอามา
เออมืดแล้วไปเอามาแจ้งแล้วเอาไปไว้พุทธ
เออ บอกเขาไปนอนแม่
เออจะไปนอนเฮ็ดเวียกให้เขา
เออไป
แล้วเอาไป
เออเอาไปเอาสลี
เอาไปเอาซาลี่
ไป
เด็กน้อยก็ไปป่ะ
เสาอยู่
เอาอยู่แล้วเราอยู่เราบ่มีมุ้งเฮ็ดอะไรบัดนี้
เนี่ยมีเอาเก้าเขาเอาให้เอาเก้านี้
เอาอันเก่าอันนี้นี่บ่
เออเออเอออันนี้ฮะ
เอออันเก่าอันนี้นี่ น้องไนท์ไซตัวนี้ตัวไม้งั้นเอาไปแม่เพื่อนเอาไปอัน
<laughs> เออเอาไป
แกะมักซาลี่เอาไปแกะมักซาลี่แล้วไปฝากไว้ตรงเขาพุทธแล้วจังไปเอามา
เอาเอา อืม กูนั่นเลยออกมา
ไปน้องไนท์ออกมาพี่
อืม
ไอ้ลบน้ำเด้อ ออกมาเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านเจ้าทางข้างนอกเป็นอะไรมาอะไรเนี่ย
<laughs> ไหน
มาพี่
นั่นเราเอาไปนะซึ่งไปนะเตี้ยอันนี้เราป้าเราไปความเรา
บ่ฮู้ความเล่าปานใดเนาะ
เออแต่ว่าเอาไปไป ไปซื้อไปพวก
เบิ่งเฮือนเบิ่งซานทุกคน
พวกลูกตามได้ของมูเอ
เออ เอาอดทนไปก่อน
ไปเขาหัวไปทุ่งนา
เอาห้องน้ำกับบ่มี
ฮะ
ห้องน้ำเจ้ากับบ่มีบ่
บ่มี
เอาน้องไหนเวลาที่เจ้าอัน ปวดท้องเด้ไปไปทางไหนไปป้าป่ะ ฮะ ไปอยู่ป้าป่ะ เข้าป้าเนาะ เออเวลาปวดท้องเจ็บท้องแล้วเข้าป้า เอาน้องไหน เอาให้เจ้าเด้อ เรื่องไว้เด้อ อืมให้แม่เฮาเด้อพ่อแม่เฮาเด้อเวลาบ่มีข้าวกินเวลาบ่มีแนวกินจังไปซื้อเด้อ อ้ายบ่อยากให้แม่เจ้าเห็นเด้อ เก็บไว้เด้อ เอาเก็บไว้ เอาขอบใจนี่ขอบใจแบบนี้ โอเค เออบ่เพิ่นเอาให้น้องเด้อบ่เพิ่นเอาเงินให้น้องละอ่าเอาไว้มื้ออ่า ประมาณอ่าวันอาทิตย์อาทิตย์หน้าอ้ายสิมาหาอีกเด้อ อ้ายสิมาเล่นอ้ายสิมาอ้ายสิอยากเฮ็ดอ้ายสิซื้อสังกะสีซื้ออัน แนวเม็ดเงินให้เจ้าหั่นแหละ
อืม
อีต้นนะนะอีต้นที่เจ้าหั่นนะ พ่อเจ้าไปไส ไปบ้านห้วยสำอ้อ
อืม
อืมเราบ่ได้ไปป่าเนาะมื้อนี้เนาะเราไปแนวใดเราขี่รถไปไป ไปนำเขาบ่
อืม
อืม ไปนำเขา เขาพาไปเนาะ โอเค เบิ่งมันเปื่อยหมดแล้วเด้มันอ่า
แล้ว
เหลือแต่ว่ามันสิหัก
เดี๋ยวมาเราก็ลองมากินได้
ลง ขนมค่อยแจกเด็กน้อยอัน เด็กน้อยอยู่โรงเรียนหมดแล้วเด้ขนมค่อยซื้อมาบักหลายๆเออ
น่ะ
มีอันไอ้ซื้อมากมากไม้มาฝาก น้องนายมาเอาหน่อไม้ เบิ่งดูนี่มันเปื่อยหมดเลยได้นี่เนาะบนตัวเนาะ
อืม
แม่นเปื่อยมาแล้ว
เปื่อยมันละ
นี่มันสิล้มมันสิทับหัวแล้วนี่
เออได้ปะ
เออเบิ่งดูมันสิทับหัวแล้วได้นี่ได
อืม
ไปน้องไนมาเอามากกันมังกรนะมาให้ซื้อมังกรมาฝาก เอายาวมาเลยนะบนตัวเด้อ
โอเค
มากมังกรเด้อ เอาขอบใจแน่ ขอบใจแบบนี้ โอเคเนาะไปไปเมื่อไอสิกลับก่อน บายบายน้องไนท์บายบาย บายบาย
ไปไปเด้อ
เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เพิ่นก็ได้เอาข้าวมาฝากน้องแล้วก็สาเหตุจุดประสงค์ที่บ่เพิ่นมามื้อนี้ก็คือ บ่เพิ่นเอาข้าวมาให้ เออเนาะลืมลืม จุดประสงค์ในมื้อนี้ก็คือบ่เพิ่นเอาข้าว เอาข้าวมาฝากน้องแล้วก็เอาเงินมาให้น้องน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะบ่เล็กบ่หลายเงินพันบาท ก็สิได้อยู่ประมาณหกแสนปลายบ่เพิ่นก็เอามาซื้อข้าวแล้วก็เหลือก็เอาให้น้องเบิดเลยเขาเขาก็ซอยกับมีอ่า มีอ้ายคนหนึ่งเราก็ว่าเพิ่นพอเพิ่นฟังตามหลักแล้วมันก็บ่ควรเขาเจ้าซอยเฮาได้ใส่ก็เอาส่ำนั้นแต่ว่าบ่เพิ่นบ่ถือเพราะว่าบ่เพิ่นรู้แล้วเด้ว่าเขาเจ้าเป็นแบบนี้ เราอีกอย่างก็เบิ่งทรงเราก็คือสิบ่เต็มแน่เนาะ เราก็คือสิบ่เต็มแน่แต่ว่าโชคดีที่ว่าลูกบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เราน่าจะเป็นคนป่วยพี่น้องเอ้ยน่าจะบ่ค่อยเต็มแล้วเฮาก็บ่ถือก็อย่ามองข้าม อ่าหลายๆคนก็มองข้ามเด้อ บ่ต้องอ่าใส่ใจหรือว่าบ่ต้องอ่าสนใจดอกพี่น้องอ่าพ่อแม่เราจะเป็นใดก็จ้าเขาเจ้าเนาะ จุดประเด็นสำคัญก็คือเด็กน้อยพุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอีตนเด็กน้อย สาเหตุที่บ่เพิ่นมามื้อนี้ก็คืออยากมาเบิ่งเรื่องเฮ็ดเรือนมาเบิ่งทำเลเดี๋ยวบ่เพิ่นกับน้องเวินโตก็สิไปเบิ่งอีกเทื่อนึงไปเบิ่งพื้นที่ในการเฮ็ดเรือนแล้วก็คุยกับเอ่อ นายช่างที่เพิ่นอยากเพิ่นสิมาเฮ็ดซอยเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอานำเฮาเท่าใด ค่าสร้างนี่จักสิพอหรือบ่พอเงินบ่เพิ่นก็ได้ก็ต่างซอยๆกันไปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเอ่อหลายๆคนก็อาจจะเป็นหยังบ่เพิ่นอ่า รับ ปัจจัยไปแล้วเป็นหยังคือ <laughs> คือช้าแท้คือโดนแท้ไปนี่นะบ่เพิ่นอ่าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่มันช้านะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่เพิ่นก็ต้องรอรวบรวมเงิน อ่ารวบรวมเงินแล้วเพิ่นก็ต้องท่าเบิ่งเงินว่ามันพอหรือบ่พอแบบนี้นะอาจจะช้าแน่แต่บ่ช้าที่สาเหตุที่ช้าก็ย้อนแบบว่าบ่เพิ่นรอให้อันคนที่เพิ่นอยากช่วยคนที่เพิ่นน่ะ มีจิตใจเมตตาอยากช่วยมานะพี่น้องเนาะ อ่าสมทบมาก็คือมื้อนี้ก็มีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นอยู่เมืองไทยเพิ่นสิโอนเงินมาช่วยบ่เพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าโอนมาเท่าใดบ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าเพิ่นขอ ช่องทางในการช่วยเหลือน้อง บ่าวเพิ่นก็เลยขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายอย่างห้างจุดประเด็นที่บ่าวเพิ่นมามื้อนี้ก็แม่นมาแบบนี้แหละตามที่บ่าวเพิ่นเว้าเลยมาเบิ่งลาดลาวมาเบิ่งที่ดินแล้วก็มาแจกขนมเด็กน้อยแล้วก็เอาเงินมาให้น้องแด่แล้วก็เอาข้าวมาฝากน้องแด่เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีข้าวกินข้าวหันหมดกินแล้วอ่าเงินท่านบ่าวเพิ่นเอาให้ผู้เป็นโรคพ้นเพราะว่าบ่าวเพิ่นไว้ใจน้องในหลายกว่าพ่อแม่นะพี่น้องเนาะขอบใจทุกคนที่เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือเข้าใจบ่าวเพิ่นแล้วก็เข้าใจอันสถานะครอบครัวของน้องๆเนาะบ่าวเพิ่นต้องขอขอบใจหลายๆเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี